อ่ะ ไม่รู้จะ เริ่มจากตรงไหนดีเลย นะฮะไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีเลยแต่ว่าเอาเดี๋ยวเรามาว่ากันวันนี้อาจจะ อาจจะยาวหน่อยอาจจะยาวหน่อยถึงขั้นถึงขั้น ถึงขั้นต้องจดไว้เลยครับต้องจดไว้เลยว่ารู้สึกอะไรกับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาบ้างถึงขั้นต้องจดเพราะว่ากลัวจะ ตกหล่นประเด็นไหนไปนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันค่อนข้างเยอะเลยนะตอนนี้จะบอกว่ามันมันไม่ใช่ปัญหาก็คงไม่ได้แล้วนะครับอ่ะแต่ว่าก่อนจะไปว่ากันถึงตรงนั้นนะไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับจะได้ไม่ต้อง เอ่อไม่ต้องขัดอารมณ์กันยังไงเนี่ยแยกความรู้สึกก่อนนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีของผมเนี่ยก็ต้องบอกเลย ผมอยู่ไม่ได้นะครับอยู่ไม่ได้แล้วโอ้โหไม่ไหวผลบอลไม่เป็นใจเลยอ้าวนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ฤดูกาลนี้ครับเชียร์ให้สุดไม่ต้องยั้งครับแมตช์ดึกแค่ไหนก็ไม่หวั่นครับตื่นเต็มตาทุกเช้ากับอาราบัสสปีดผสมผสานเมล็ดกาแฟคุณภาพสองสายพันธุ์ครับอาราบิก้าและโรบัสต้าหอมเข้มเต็มรสกาแฟนะครับแบบกระป๋องมีด้วยกันสองรสชาติครับราคาสิบบาทและสิบห้าบาทมีรส original หอมนุ่มกลมกล่อมรสเอสเปรสโซ่หอมเข้มเต็มรสกาแฟนะครับ นอกจากนั้นยังมีแบบซองด้วยนะครับก็มีด้วยกันสองรสชาติเช่นเดียวกันครับ original และเอสเปรสโซ่แพ็คหนึ่งเนี่ยสามสิบซองนะคุ้มค่าราคาโดนใจครับแพ็คละเก้าสิบเก้าบาทมีสามสิบซองนะครับหาซื้อได้ที่ ซี เจ Lotus Big C Jiffy ทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณด้วยกับอาราบัสนะครับ และขอบคุณด้วยนะครับกับยาหม่องทาดีครับตึงคอตึงบ่าตึงไหล่นะครับก็แนะนำเลยครับขบวนทัพทาดีมีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกจับจองนะครับพกพาง่ายคลายปวดได้ทั้งวันครับยาหม่องทาดีนะครับ และ Corkcicle ครับตัวจริงเรื่องแก้วเก็บอุณหภูมิจากอเมริกาครับผู้นำด้านแก้วเก็บอุณหภูมิที่ผสมผสานดีไซน์สวยทันสมัยและฟังก์ชันล้ำสมัยอย่างลงตัวครับเก็บเย็นได้นานสูงสุดยี่สิบห้าชั่วโมงเก็บร้อนได้นานอีกสิบสองชั่วโมงครับ บี พี เอ ฟรีปลอดภัยทุกการใช้งานมีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ใครสนใจก็ add ไลน์เพื่อสั่งซื้อหรือว่าสอบถามดีลลับๆกันได้เลยนะครับและปิดท้ายครับ ลีโอครับ ผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับลีโอเชียร์ด้วยกันมันกว่าลีโอรวมกันมันกว่านะครับอ้าวนะฮะมาลุยกันเลยก็แล้วกันวันนี้อาจจะยาวเหยียดหน่อยใครทนฟังได้ก็ทนอาจจะเป็น เอ่อเรื่องราวในมุมที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคือหามุมดีได้ได้ได้น้อยมากๆเลยจริงๆนะครับมันมันอาจจะไม่ถึงขั้นไม่ดีเลยหรอกแต่ว่ามุมไม่ดีมันเยอะกว่าครับแล้วก็อย่างที่จู่หัวไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าณตอนนี้จะบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาก็ ก็คงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาไปแล้ว มันวิกฤตไปแล้ว ทั้งๆที่มันมีโอกาสที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยซ้ำ แต่ลิเวอร์พูลก็ทำไม่ได้นะครับ เอาตรงๆก่อนที่จะเริ่มเกมนี้เนี่ยผมมองว่าการพ่ายแพ้ สอง นัดติดในลีก รวม สาม นัดติดในลีกกับเกมแชมเปี้ยนลีกด้วยเนี่ย ผมมองว่ายังไม่ถึงขั้นกับวิกฤต ถ้าดูจากอันดับตารางคะแนน หรืออะไรต่างๆนานา หรือในเกมที่เราโดนยิงนาทีบ่า ผมมองว่าอ่ะถ้ามันกลับกัน ถ้าวันนั้นเราเก็บผลการแข่งขันได้ด้วยการยันเสมอได้ มุมมองที่เรามีต่อทีม มุมมองที่เรามีต่อวิกฤต อันนั้นมันก็คงเปลี่ยนแปลงไปในมุมมองที่มันดีขึ้น แต่ทีนี้พอมันไม่ใช่เนี่ย จะบอกว่ามันไม่วิกฤตก็คงไม่ถึงขั้นนั้น แต่จะบอกว่ามันวิกฤตไปเลย ก็ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นเช่นเดียวกัน ไม่งงใช่ไหม ลองค่อยๆคิดตามไปก็แล้วกันนะ ก่อนเริ่มเกมแมนยูผมมองว่ามันเกือบจะเป็นปัญหาแล้วล่ะ แต่ว่ามันมีทางออกของปัญหาอยู่นั่นคือลิเวอร์พูลมีเกมพักเบรกทีมชาติให้ได้ไปปรับทัศนคติได้ไปเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ นานาแล้ว refresh ตัวเองขึ้นมาใหม่ให้ได้ ด้วยเกมที่จะทำให้โมเมนตัมของทีมกลับมา ทั้งในเรื่องของผลการแข่งขัน ทั้งในเรื่องของความมั่นใจ นั่นคือเกมที่กลับมาแล้วเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแอนฟิลด์ย้ำว่าการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแอนฟิลด์นี่คือเกมที่ดีที่สุดที่ลิเวอร์พูลจะเรียกทุกอย่างกลับมาในเกมนี้ เพราะมันเป็นเกมที่ผมเชื่อว่า แม้แต่แฟนแมนยูเองยังไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าแมนยูจะมาเก็บสามแต้มได้อะผมว่าอาจจะมีแต่ก็คงน้อย ผมว่าส่วนใหญ่ก็คงคิดด้วยซ้ำว่าเออกูมาขอแบ่งแต้มไว้ก่อนแล้วแบ่งแต้มแต้มหนึ่งกูโอเคแล้วกูโน่นกูนี่กูนั่นแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือเกมที่ลิเวอร์พูลควรจะใช้ความได้เปรียบทุกอย่างทั้งในแง่ของวิธีการของแมนยูเองที่ช่วงนี้เขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะในเกมเยือน ไปเยือนใครก็โดน แต่กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลกลับไม่ใช้ความได้เปรียบตรงนั้นเลย ไม่ใช้ความได้เปรียบตรงแอนฟิลด์เลย แล้วก็ไม่ใช้ความได้เปรียบ หรือ passion อะไรในเกมนี้เลยผมผมพูดแบบนี้ เพราะผมมองว่าโอ้โหมันแพ้มาสองนัดสามนัดมันจะมีเกมไหนที่มันจะเรียกความมั่นใจตัวเอง เรียกความมั่นใจแฟนบอลกลับมา ได้ไปดีได้ดีไปกว่าเกมที่เล่นในแอนฟิลด์แล้วเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าผลการแข่งขันออกมาเป็นลิเวอร์พูลชนะ รับรองว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาอยู่ในในร่องในรอย ทั้งในเรื่องของความมั่นใจนักเตะเอง ความมั่นใจของแฟนบอลและทุกอย่างมันจะก้าวไปด้วยกันใหม่ มันก็เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ ก็ restart กันใหม่ แต่กลับกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลไม่ใช้ประโยชน์ตรงตรงนี้เลย เป็นอีกหนึ่งเกมที่ที่ต้องยอมรับว่าพอดูครึ่งแรกแล้วเนี่ย แทบไม่เห็นอนาคตเหมือนกันนะว่าเกมนี้จะกลับมาได้ยังไงเพราะว่าลิเวอร์พูลไปเสียประตูตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะย้อนไปก่อนอ่ะย้อนไปที่เรื่องตัวผู้เล่นก่อนก็ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์มาก มามาดัชวิลลี่ต้องลงแทนอลิสันเบเกอร์อยู่แล้วแบ็คขวาคอนเนอร์แบลลี่เซนเตอร์โกนาเต้ฟานได แบ็คซ้ายใช้มิลอสเคิร์เคสด้านกลางก็เป็นแม็กกาเป็นโซโบเป็นกราเฟนแบกดบดอบฟอเรนเวียส ทางซ้ายโคดี้กัปโปหน้าเป้าเป็นอีซัก แล้วก็ทางขวาเป็นโมซาร่านี่คือสิบเอ็ดตัวผู้เล่น เริ่มเกมมา โอเคละเริ่มเกมมาหนึ่งนาทีสองนาทีโดนประตูขึ้นนำจากการที่ ทีมไม่ไม่รอบคอบแล้วก็ไม่มีสมาธิเอาเลย ไม่อยากโทษไปที่ตัวบุคคลแต่ก็ต้องยอมรับว่าจังหวะนั้นเนี่ยเวอร์จิลฟานไดก็ผิดพลาด ขึ้นหม่งชนกันเองไม่ว่าแทนที่ตัวเองจะรีบตาลีตะเหลือกลุกกลับขึ้นมาเพื่อไปช่วยเพื่อนไปคุมตำแหน่งช่วยโกนาเต้เพราะการปล่อยให้โกนาเต้ ต้องรับอยู่คนเดียวเนี่ยมัน มันไม่ได้อยู่แล้วครับแล้ว เอมโบโมเองก็ทำทำได้ดีด้วยในจังหวะนั้นโอเคเราจะไม่ไปพูดหรอกว่ามามานาชวิลลี่ถ้าเปลี่ยนเป็นอลิสันเบเกอร์จะเซฟได้หรือเปล่าอันนี้มันเป็นท่าเราไม่รู้แต่ คนแรกที่เราคิดว่าควรจะต้องทำได้ดีกว่านี้นั่นคือเวอร์จิลฟานไดครับผมมองไม่เห็นว่าจังหวะนั้นเขากระตือรือร้นแค่ไหนกับการที่จะกลับไปประจำตำแหน่งให้ทันเวลาหรือแม้แต่จะให้ทันเอมโบโมซึ่งผมไม่เห็นในจังหวะนี้เหมือนยังไม่ตื่นอ่ะเหมือนเล่นแบบยังไม่ตื่นอ่ะเหมือนเหมือนชะล่าใจเหมือนประมาทไปเองว่าอ่ะมึงเข้าขวาด้วยเอมโบโมมึงยิงไม่ได้หรอกมุมเหลือแค่นั้นมึงยิงไม่ได้หรอกกูไม่ต้อง speed เต็มที่ก็ได้ มันได้เหรอกับความคิดแบบนี้มันไม่ได้นะซึ่งเวอร์จิลฟานไดต้องต้องรับไปเต็มๆ โอเคละเวอร์จิลฟานไดช่วยทีมมานักต่อนักแล้วแต่ ในวันที่เขาช่วยทีมได้ดีเขาก็ได้รับคำชม เพราะฉะนั้นในวันที่เขาทำไม่ดีเขาก็ต้องได้รับคำติชมเป็นเรื่องปกติต้องรับคำติได้บ้างซึ่งมันติใครไม่ได้อะจังหวะนี้มันก็ฟานไดเต็มๆอะมันจุดเริ่มต้นมาจากตรงนั้นอะขึ้นหม่งก็ไปหม่งกันเองก็กะจังหวะไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรไม่ได้สื่อสารกับเพื่อน อ่ะเราตัดเรื่อง แม็กก้าเจ็บแล้วกรรมการไม่เป่าเราตัดเรื่องนี้ไป เวอร์จิลฟานไดก็ควรทำได้ดีกว่านี้หรือเสียบอลแล้วควรจะกระตือรือร้นไปเล่นในจังหวะที่สองดีกว่านี้ทีนี้พอแมนยู ได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ยังไม่ถึงสองนาทีนาทีเศษๆทุกอย่างก็ยิ่งเข้าทางแมนยูเพราะเขามาชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาจะเล่นแบบไหนหน้าเป้าไม่ใส่มาด้วยซ้ำเห็นเลยว่าพอขึ้นนำปุ๊บเนี่ยแนวรับยืนเรียงหน้ากระดานกันห้าคน เขาเขาเขาคิดมาดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลในซีซั่นเนี่ยเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่เล่นแบบเนี้ย ก็แทบไม่มีปัญญาเจาะเหมือนกันตรงกลางก็เจาะไม่ได้ด้านข้างก็เจาะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเสียประตูเร็วให้กับแมนยูเพราะฉะนั้นมันยิ่งเข้าทางแมนยูผมไม่รู้แหละว่าผมจะไม่โทษว่าแมนยูมาแล้วตั้งรับแล้วเล่นแต่บอลโยนยาวอันนี้มันเป็นวิธีการของเขาเขาเล่นแบบไหนเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดนั่นก็คือวิธีการของเขาไม่ใช่เรื่องผิดเลย แต่เรื่องผิดคือลิเวอร์พูลจะทำยังไงเมื่อเจอกับคู่ต่อสู้ที่เล่นแบบนี้ได้ ซีซั่นนี้เรายังไม่เห็นว่าลิเวอร์พูลเล่นเล่นเล่นงานคู่ต่อสู้ที่เล่นแนวรับลึกๆยืนแนวรับลึกๆแบบนี้ยังไงไม่ press ด้วยแมนยูไม่ press ปล่อยให้ลิเวอร์พูลเซตขึ้นมาแต่ไปยืนในแดนตัวเองแล้วคอยไล่เก็บในพื้นที่สำคัญของตัวเองซึ่งเขาทำได้ดีด้วย จังหวะเซตบอลเองลิเวอร์พูลเองก็ ช้ามากถึงโดนขนาดโดนประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีเศษๆนะแต่กว่าจะเซตบอลขึ้นไปบุกโน่นนี่นั่นโอเคแมนยูอาจจะยืนตำแหน่งดี man to man mark กันหนาแน่นอะไรก็ตามแต่แต่ก็ควรทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะขึ้นบอลมีกราเฟนแบกเพียงคนเดียวที่ที่รับบอลแล้วที่เหลือก็พยายามจะดาหน้ากันขึ้นไปบุกมันคือเหมือนแบบ เหมือนลืมวิธีการเหมือนลนลานไปหมดพยายามที่จะบุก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 แต่มันไม่ได้มีความกดดันอะไรให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยก็เป็นเรื่องที่ อาร์เน่คงจะต้องกลับไปทบทวนกลับไปคิด ถ้าว่ากันตามตำแหน่งณตอนนี้ แบ็คขวา จะยังใช้คอนเนอร์แบลลี่อยู่ไหม ส่วนตัว ส่วนตัวคิดว่าเราก็เห็นอยู่ว่าณตอนนี้คอนเนอร์แบลลี่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกอ่ะผมใช้คำนี้เกมรับดีที่สุดไหมก็ไม่ได้ดีที่สุด รุกดีที่สุดไหมก็ไม่ได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นอาร์เนอร์สล็อตต้องตัดสินใจแล้วว่าแนวทางของเขาจะเป็นยังไง ถ้าถ้าคิดว่าณตอนเนี้ยเขาอยากได้แบ็คขวาแบบที่เล่นเกมรับแบบสุดๆไปเลย อ่ะชั่วโมงนี้มันไม่มีตัวสำรองที่เล่นเกมรับดีๆ โจโกเมสไป ถ้าเลือกที่จะเล่นเกมรับ แบบมีแบ็คขวาเล่นเกมรับมากกว่าหรือถนัดเกมรับมากกว่าเอาโจโกเมสเลยมันไม่ต้องรุกอยู่แล้วโจโกเมสมันรุกไม่ค่อยได้อยู่แล้วแต่เกมรับมันก็ช่วยได้เยอะ อ่ะอย่างน้อยเกมรับผมก็เชื่อว่าอาจจะทำได้ดีกว่าคอนเนอร์แบลลี่หรือถ้าอยากได้แบ็คขวาเอ้าอาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจว่ากูอยากได้แบ็คขวาแบบตัวรุกจ๋าๆไปเลยมีความเร็วอย่างน้อยก็กดดันแนวรับได้ ก็เอาฟิมปงไปเลย ไปกักกักด้วยการใช้คอนเนอร์แบลลี่แบบนี้มันก็ยังเป็นปัญหาไม่ได้บอกว่าน้องไม่ดีอาจจะมีอนาคตที่ดีก็ได้แต่ณตอนนี้ อาร์เนอร์สล็อตต้องหาจุดที่ที่ตัวเองต้องการให้ได้ก่อนคือเหมือนตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตแม่งแบบหลอนไปแล้วอะคือไม่เคยมีของใช้เยอะขนาดนี้ทีนี้ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรบ้างแล้วแล้วไม่รู้ว่าจะหยิบจับตรงไหนไปใช้ตรงไหนคือมันมันดูสับสนมันดูวุ่นวายไปหมดแบ็กซ้าย มิลอสเคอร์เคสเป็นปัญหาไหมส่วนตัวมองว่า อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาเท่ากับตำแหน่งแบ็คขวาแต่จะบอกว่าไม่ใช่ปัญหาเลยก็ไม่ได้ นี่คือเกมแดงเดือดที่มีความสำคัญกับฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลมากๆซึ่งในเกมเราเห็นเลยว่ามิลอสเคอร์เคสดูมีอาการ แตกตื่นอยู่พอสมควรโอเคแหละฟอร์มเจ้าตัวอาจจะไม่ได้อยู่ไม่ได้เท่ากับตอนที่เล่นกับบอร์นมัธแต่ก็ต้องยอมรับว่าความกดดันมันต่างกันนะการเล่นกับบอร์นมัธกับการเล่นกับลิเวอร์พูลผลผลการแข่งขันมันมีผลต่อฟอร์มการเล่นมันมีผลต่อแฟนบอลที่ที่จะโจมตีไปถึงตัวเขาได้ฉะนั้นเนี่ยมันเล่นด้วยความกดดันแน่ๆผลการแข่งขันก่อนหน้านี้ก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความกดดันอยู่แล้ว ไม่ได้ไม่เถียงว่ามันไม่มีอนาคตทั้งเคอร์เคสทั้งแบลลี่แต่ว่าถ้าในวันที่มันไม่ดีอาร์เนอ สล็อตต้องกล้าปรับมากกว่านี้ต้องกล้าเปลี่ยนมากกว่านี้แล้วต้องตัดสินใจให้มันเด็ดขาดกว่านี้ว่าจะเอายังไงพูดไปหลายรอบแล้วว่าอาร์เนอ สล็อตต้องหาทีมที่ตัวเองลงตัวให้ได้แล้วต้องกล้าตัดสินใจมากกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นนะณตอนนี้เนี่ยคือซีซั่นพิสูจน์ฝีมืออาร์เนอ สล็อตแบบ แบบเต็มๆแล้วว่าจะทำยังไงกับปัญหาณตรงนี้ น่าแปลกเหมือนกันว่า ทุกคนเห็นปัญหาแต่อาร์เนอ สล็อตกลับเหมือนจะยังไม่เห็นปัญหาว่า ฟูลแบ็กนะตอนนี้มันมีปัญหาเกมกับเชลซีคูคูเรย่าสัมภาษณ์หลังจบเกมเลยว่า มีปัญหาทางฝั่งขวามีปัญหาที่โมซาร่ามีปัญหาที่โมซาร่าไม่ลงมาช่วยแบ็ก เกมนี้เดลีให้สัมภาษณ์หลังจบเกมอีก พูดชัดเจนว่า แมนยูรู้ว่าจุดอ่อนของลิเวอร์พูลคืออะไรนั่นคือฟูลแบ็กทั้งสองข้าง คู่ต่อสู้เห็นจะเป็นไปได้เหรอที่อาร์เนอ สล็อตไม่เห็นแล้วก็จะ ตะบี้ตะบันใช้อยู่อย่างนั้นโอเคมันอาจจะเป็นแนวทางของเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้กับการที่จะฝืนใช้ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแต่ เราเที่ยวบอกกันว่าเฮ้ยถ้าอันไหนไม่ดีเราก็ปรับบ้างเราก็เปลี่ยนบ้างแค่นั้นเองลองปรับดูมันไม่ดีก็กลับก็กลับมาปรับกันใหม่นะตอนนี้คือ คือมันต้องเริ่มปรับแล้วเพราะเราเห็นแล้วว่าอันไหนมันได้บ้างอันไหนมันไม่ได้บ้าง ก็ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่ ต้องติดตามต่อไปว่าอาร์เนอ สล็อตจะเอายังไงนะตอนนี้ ใช้คำว่าวิกฤตได้แบบ เต็มที่แล้วนะครับคือคือแต่ก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ไปโจมตีอาร์เนอ สล็อตว่าโหไม่มีกึ๋นเลยไม่มีฝีมือเลยปีที่แล้วได้มรดกมาจากเจอร์เก้นคล็อปอย่างเดียวก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดแบบนี้ขนาดนั้นเพราะผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเขาไม่มีฝีมือเลยเขาคงไม่ทำทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เพราะถ้าคนไม่มีฝีมือเลยแล้วทำทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกทุกคนก็คงได้แชมป์กันไปหมดแล้วนะคงคงไม่ใช่เรื่องยากเย็นแบบนี้ที่จะมีสักทีมหนึ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย มันต้องมันต้องแสดงฝีมือละมันต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดละปัญหาณตอนนี้มันเยอะไปหมดเลยวิงแบ็กสองฝั่งลูกตั้งเตะ กลายเป็นว่าณตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลกลับมามีความรู้สึกเดิมอีกแล้วนั่นคือเวลาที่ลิเวอร์พูลเสียลูกตั้งเตะเสียลูก set piece เนี่ยเหมือนเสียจุดโทษอีกแล้วมีปัญหาจากการเสียประตูจากลูกตั้งเตะลูก set piece เยอะมากซีซั่นนี้แถมลูก set piece ที่เคยเป็นทีเด็ดของเราเองกลับกลายเป็นว่าเล่นงานคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้ปัญหาทั้งในการตั้งรับลูก set piece กับการเล่นลูก set piece ของตัวเองในวันที่มันเกมมันไม่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นลูก set piece มันก็ต้องช่วยทีมได้บ้างซึ่งณตอนนี้ลิเวอร์พูลขาดหายไปทั้งสองอย่างเลยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อาร์เนอ สล็อตก็ต้องปรับปรุง แก้ไขนะครับในฟอร์มการเล่นถ้าเจาะไปที่รายบุคคลเมื่อคืนนี้คนที่โดนโจมตีเยอะหน่อยก็คงเป็นโมซาร่า ณตรงนี้ผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงกันนะกับโมซาลาห์แต่กรณีเดียวกันกับเวอร์จิลฟานไดค์เลย ในวันที่เขาดีเขาได้รับคำชมเยอะแยะมากมายเป็น king เป็นราชา เป็นโน่นเป็นนี่เป็นสารพัดเป็นทุกอย่างให้กับทีม แต่ในวันที่ไม่ดีโมซาลาห์ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ดีก็คือไม่ดี แล้วก็ต้องรับคำคำตำหนิให้ได้ แล้วก็ต้องสามารถตำหนิได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไปมานั่ง save กันไม่มามองโลกสวยว่าเฮ้ยโอ้โห เธอลืมกันแล้วเหรอโมซาลาห์เคยไม่ไม่ลืมครับไม่ลืมไม่ลืมว่าโมซาลาห์ทำเพื่อทีมมาขนาดไหนแล้วทำอะไรให้ทีมได้บ้างแต่ณในวันที่มันไม่ดีก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ดี อาร์เน สล็อตยังคงเลือกที่จะใช้โมซาลาห์เป็นตัวจริงต่อไปทั้งทั้งที่ช่วงหลังถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าควรจะกล้ากล้า drop บ้างอะไรบ้าง ไม่ติดถ้าอาร์เน สล็อตจะยังดื้อดึงในการใช้โมซาลาห์ลงเป็นตัวจริงเหมือนเดิมหรือไม่ drop ไม่พักอะไรก็ตามแต่แต่ถ้าจะดื้อดึงให้โมซาลาห์เป็นตัวจริงต่อไป บอลก็ควรจะไปถึงโมซาลาห์บ้างนึกออกไหม คือกลายเป็นว่ามึงจะเอาซาร่าลงตัวจริงแต่เกมเมื่อคืน ขึ้นบอลทางซาร่ากี่ครั้ง แทบจะไม่ขึ้นทางบอลทางซาร่าเลยแล้วซาร่ามันจะได้ทำอะไรอ่ะแล้วทั้งนั้นมึงจะเอาซาร่าลงทำไมอ่ะก็ไม่เข้าใจสุดท้ายเมื่อคืนเอาซาร่าลงตัวจริงดื้อดึงเอาลงตัวจริงทั้งที่ฟอร์มก็ไม่ดีแล้ว แต่เอาลงตัวจริงแล้ว เสือกไปเน้นขึ้นทางซ้ายอ่ะเมื่อคืนโคดี้กักโปก่อนหน้านี้อาจจะโดนตำหนิมามาเยอะว่าเป็นลูกรักเป็นเด็กเส้นโน่นนี่นั่นแต่ แต่นะลองไปดูย้อนเกมเมื่อคืนดูว่า ถ้าเอาจริงๆคนที่อยู่ใน ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้คนหนึ่งคือโคดี้กักโปนะ อ่ะวิธีการเล่นมันอาจจะเหมือนเดิมแหละมันอาจจะแบบโอ้โหเพื่อนตัดหลังมามึงไม่จ่ายตัดเข้ากลางมึงจะยิงมึงจะเปิดอย่างเดียวเปิดก็ไม่เคยเข้าหัวเพื่อนโน่นนี่นะอะไรก็แต่ถามว่าเมื่อคืนมันเป็นคนที่ทำได้ดีที่สุดจริงๆนะในมุมของผมอะ ซาร่าทำอะไรได้เมื่อคืนทำอะไรไม่ได้อีซักแทบจะหายไปจากเกมนอกจากจังหวะได้หลุดแล้วไปยิงทีหนึ่งก่อนหน้านั้นมียิงแป๊กไปอีกทีหนึ่ง ที่เหลือแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยเพราะบอลมันไปไม่ถึงกองกลางกราเฟนแบกเล่นโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวตรงกลางโซโบพยายามจะเติมขึ้นไปช่วยเพราะว่าทีมตามหลังแม็กก้าความฟิตก็ไม่เต็มที่แล้วก็น่วมทุกเกมเกมนี้แม่งก็หัวแตกตั้งแต่ต้นเกมเพราะฉะนั้นเนี่ย คือทุกอย่างมันมันมันดูผิดฝาผิดตัวไปหมดอย่างที่บอกคือถ้าจะฝืนใช้ซาร่าต่อไป ในเกมเมื่อคืนนี้บอลก็ควรจะต้องไปที่ซาร่ามากกว่านี้ แต่ทีนี้ พอบอลเริ่มมาอยู่ที่ซาร่ามากขึ้นสิ่งที่ซาร่าทำได้นะตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเกมเมื่อคืนไม่ใช่ซาร่าคนเดิม ในซีซั่นนี้ไม่ใช่ซาร่าคนเดิมแน่ๆ ไปย้อนดูสถิติได้ซีซั่นนี้ซาร่าเลี้ยงผ่านใครบ้าง แล้วเลี้ยงผ่านกี่ครั้ง จังหวะทำประตูใน open play ซาร่าทำได้ไหมซีซั่นนี้ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ถ้าให้เจาะลึกลงไปถึงรายละเอียดเมื่อเกเมื่อเมื่อคืนนี้อีกเนี่ย จังหวะที่ได้ซัดโล่งๆโอเค ในช่วง peak ซาร่าแม่งซัดหายแน่นอนลูกเนี้ยแต่เมื่อคืน โฟเรนเวียตอยู่ตรงด้านข้าง อีซักอยู่ด้านใน ถ้าโมซาร่านึกถึงทีมมากกว่านี้ จังหวะนั้นอาจจะดีกว่านี้ แต่ก็ไม่รู้ อาจจะไม่ดีกว่านี้ก็ได้ แต่การเลือกช็อตการเล่นน่ะ บางครั้งเราก็ต้องยอมรับในวันที่มันไม่ดีนะ ทุกอย่างมันก็คงมันก็คงมีข้อตำหนิเต็มไปหมดแหละโอเคอาร์เนอ สล็อตบอกว่าเขาเข้าใจแหละบอลแพ้สุดท้ายคนก็หาแต่ข้อเสีย โดยลืมไปว่าเอ้ยเรายิงชนเสาสองครั้งสามครั้งรู้ไม่มีใครลืมหรอกว่ามึงชนเสาสองครั้งสามครั้งแต่ในภาพรวมในบริบทของเกมทั้งเก้าสิบนาทีมึงดีเหรอเอาจริงๆด้วยความเคารพแมนยูนะ การเจอแมนยูในแอนฟิลด์อ่ะมึงได้แค่นี้เหรอวะเอาจริงมึงต้องดีกว่านี้อยู่แล้วอ่ะแต่นี่ก็งงว่าสุดท้ายนะตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นโอเคหลังเกมนักเตะกุนซือโน่นนี่นั่นออกมาสัมภาษณ์เราต้องใจเย็นเราต้องโน่นต้องนี่ต้องนั่นต้องกลับมาให้ได้เลิกพูดแล้วไปทำในสนามแล้วไปแสดงออกในสนามในก่อนเริ่มเกมเจอแมนยูเห็นมึงบิ้วกันจังเลยแต่สุดท้ายลงไปสนามวิ่งเป็นหมาหงอยเลยยืนกันเป็นหมาหงอยเลยทีมตามหลังแต่ต้นเกมก่อนมึงจะเซตเกมบุกแต่ละทีแต่ละทีแต่ละทีช้าจะไม่รู้จะช้ายังไงจนแมนยูเขาแบบเขาเล่นง่ายเล่นสบายเล่นแบบตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็งงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับไปแก้เยอะเลยตอนนี้อาร์เนอ สล็อตต้องอย่างที่บอกต้องกลับไปแก้เยอะเลยครับมีมีหลายเรื่องหลายราวเอ่ออย่างที่บอกนะตอนนี้กองกลางจะใช้ใครโซโบแมกกากาเฟนแบกฟอเรนเวียสจะเอายังไงดีต้องหาให้เจอหาให้ได้กล้า drop อ่าถ้ามึงจะใช้ฟอเรนเวียสจะใช้แมกกาใช้กาเฟนแบกมึง drop โซโบอ่ะมึง drop สิกล้า drop ไหมกล้า drop ก็ drop เลยแล้วดูว่าผลการแข่งขันมันเป็นยังไงถ้ามันไม่ดีก็อ่ะก็ไป drop ฟอเรนเวียสไหมไป drop แมกกาไหมไป drop กาเฟนแบกไหมกล้าคิดกล้าทำแต่อย่ามาข้างครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้แบ็คขวาสุดท้ายตัวมึงอยากได้ยังไงอาร์เนอร์สล็อตมึงอยากได้แบ็คขวาเล่นเกมรับคอนเนอร์แบรดลีย์ดีพอไหมไม่ดีเอาโจโกเมสลงอยากได้แบ็คขวาเล่นเกมรุกแบรดลีย์ดีพอไหมไม่ดีเอาฟิมปงลงจบแค่นั้นซาร่าไม่ดีลองปรับลองเปลี่ยนเคียซ่าเนี่ยอันนะตอนนี้เนี่ยเมื่อคืนอ่ะข้อดีมุมดีของเกมเมื่อคืนอีกหนึ่งมุมก็คือเคียซ่าได้ลงเยอะกว่าเดิมคือลงในช่วงสักประมาณยี่สิบนาทีสุดท้ายซึ่งอาร์เนอ สล็อตใจดีชิบหายเลยก่อนหน้านี้ให้ลงแม่งแปดนาทีห้านาทีกลายเป็นว่านะตอนเนี้ยในแนวรุกที่ดีที่สุดของเรานะ ผมมองว่าอาจจะเป็นเคียซ่าด้วยซ้ำถ้าเทียบจากจำนวนนาทีที่เจ้าตัวลงอ่ะ เอกิเตเก้เป็นอีกคนที่ ที่โอเค ทำได้ดีเมื่อคืนลงมาแล้วดูดูทำให้เกมมีมิติมากขึ้นกล้าที่จะลากกล้าที่จะลุยกล้าที่จะตัดกล้าที่จะยิงโอเคบางจังหวะมันอาจจะแบบตะบี้ตะบันยิงไปหน่อยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังได้ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยมึงจะยิงมึงก็ยิงไม่เป็นไร หรือบางจังหวะโอเคมีโอกาสได้ลงมาแล้วมันก็คงลงมาด้วยความมุ่งมั่นมันก็คงอยากทำประตูเพื่อทีมตีเสมออ่ะแต่ถ้าลงมาทั้งเกมแล้วมึงไม่จ่ายมึงไม่ยิงเลยหรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปก็ตำหนิกันไปแต่เมื่อคืนก็ต้องยอมรับว่าเอกิเตเก้ อันนั้นมีจังหวะที่เขาตัดเข้าในแล้วได้ยิงเฉี่ยวเสาออกไปเนี่ย ก็ทำได้ดีดูวูบวาบลงมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออบอลอยู่ที่มันแล้วมันวูบวาบเว้ย โอเคบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยทางขวามีโมซาร่ามีโฟเรนเวียสเหมือนกันทำไมไม่จ่าย อ่ะอันนี้ก็ว่าไม่ได้ มันเพิ่งลงมาเนาะมันเพิ่งลงมา มันก็อยากช่วยทีมแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันถูกลงมาแล้วถูกบรีฟว่าเฮ้ยลงมามึงยิงนะมึงยิงนะมึงยิงนะ เคียซ่าลงมาสุดท้ายก็เป็นคนแอสซิสต์ให้โคดี้กักโปจะดีจะร้ายยังไง ตัวเลขไม่เคยไม่เคยหลอกเหมือนกันนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยจำนวนนาทีที่เคียซ่าลงกับส่วนร่วมในการทำประตูทั้งแอสซิสต์แล้วก็ยิงประตูณตอนนี้คือดีที่สุดในทีม ถึงเวลาหรือยังอ่ะที่เจ้าตัวจะต้องได้ลงเป็นตัวจริงบ้างอ่ะอันนั้นสล็อตมึงยังไงอ่ะ จะลงแทนใครอ่ะลงแทนกักโปไหมทางซ้ายหรือลงแทนฝั่งขวาโมซาร่าไหม อันน่าสนใจแต่กล้าคิดกล้าทำกล้าปรับกล้าเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง จริงๆจดไว้เพียบเลยนะแต่สุดท้ายนี่ก็พลั่งพลูออกมาจนแบบว่า ไม่รู้ครบประเด็นตามที่ตัวเองคิดไว้หรือเปล่าเพราะจริงๆเนี่ยคิดประเด็นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็นั่งจดนั่งติ๊กไว้ว่าอยากจะพูดอะไรบ้างนี่ณตอนนี้นี่ยี่สิบกว่านาทีแล้ว นั่งแพร่มบ้าน้ำลายบ่นสารพัดสารเพ มันควรดีกว่านี้เอาจริงๆมันควรดีกว่านี้เว้ยมันควรดีกว่านี้มันควรจะเป็นเกมที่ มึงมันควรจะเป็นเกมที่มึงพวกมึงควรใช้เกมนี้เพื่อเป็นการดึงตัวเองออกมาจากจุดที่มันต่ำที่สุดให้ได้แต่กลายเป็นว่ามึงกลับทำให้แม่งจมลึกลงไปกว่าเดิม ถามว่าสุดท้ายตำหนินั่งตำหนินั่งบ่นนั่งด่าอยู่เนี่ยเชียร์ไหมก็เชียร์มันมันก็เลิกเชียร์กันไม่ได้แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ดีก็ต้องว่ากันไปว่ากันไปตามตามนั้นว่ามันไม่ดี ลูกที่สองอ่ะย้อนกลับมาก็ได้ลูกที่สองที่เสียอืมหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมมัวแต่จะเล่นเกมรุกเหรอมัวแต่จะเล่นเกมรุกจนลืมเกมรับเหรอลืมอยากชนะมากเหรออันนี้ผม ผมไม่ตำหนิจุดนี้นะผมไม่ตำหนิทัศนคตินี้เพราะผมรู้สึกว่าตอนได้ประตูเสมอปุ๊บเนี่ยเอาตรงๆผมคิดถึงชัยชนะเลยเพราะผมรู้สึกมึงชนะได้นะถ้ามึงเอาจริงอะมึงชนะได้ เราเห็นอยู่แล้วว่าแมนยูมาเล่นเกมเยือนน่ะถ้าโดนบทหนักๆเนี่ยเป๋ขนาดไหนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคแล้วเราก็รู้สึกดีที่ทีมแม่งแบบ อยากจะเล่นบอลเร็วอยากจะบุกบุกบุกเพื่อชนะนั่นคือทัศนะทัศนคติของคนอยากชนะอันนี้ผมไม่ตำหนิเลยเพียงแต่ว่าการที่จะมีทัศนคติแล้วเล่นเพื่อชัยชนะอยากจะชนะมากๆมึงก็ต้องมีสมาธิในเกมรับด้วยเว้ยลูกนั้นน่ะแม่งแบบ คือเอาตรงๆแต่ละลูกที่มึงเสียนี่คือแบบใช้คำว่าโง่ได้แบบ เต็มปากเต็มคำเหมือนกันนะ ไม่ได้ด่าใครเฉพาะเจาะจงหรอกแต่ว่ามึงเสียสมาธิแบบนั้นได้ยังไงมึงปล่อยให้โคนาเต้เล่นจังหวะแบบนั้นคนเดียวได้ยังไงโคนาเต้เราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันมีหลายครั้งหลายคราวที่เขากะจังหวะโหม่งมันไม่ดีจังหวะนั้นฟานไดหายไปไหนผมไม่รู้เหมือนกัน ไปปล่อยให้โคนาเต้แทบจะโดนผู้เล่นแมนยูสองคนสามคนลุมกินโต๊ะในจังหวะที่ขึ้นโหม่งแบบนั้นน่ะ มันก็ มันก็ยากไหมที่จะตั้งรับได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไปครับไม่ต้องไปสนใจว่าแมนยูจะมาตั้งรับเล่นแต่บอลโยนยาวไม่ไม่ต้องไปสนเลยนั่นคือวิธีการของเขาเพราะเขามาแบบนั้น วิธีการที่จะชนะได้มันมีแตกต่างกันไปซึ่งเขาใช้วิธีนี้แล้วปัญหาคือ เราดีพอที่จะชนะหรือเปล่า แล้วเราดีพอที่จะเล่นงานคนที่มาเล่นแบบนี้กับเราได้หรือเปล่า ไปหาคำตอบกัน ซีซั่นนี้ ใช้คำว่าวิกฤตได้ไหมผมว่าผมว่าได้แล้วนะในส่วนตัวของผมผมว่าหนักแล้วนะตอนนี้เพราะสภาพจิตใจมันไปหมดแล้วในเรื่องของผลการแข่งขันโอเคตารางคะแนนอาจจะห่างจากฝูงสี่แต้มไม่เท่าไหร่ แต่ไปดูวิธีการเล่นมึงเห็นอาร์เซนอลเล่นไหม แมนซิตี้กลับมาแล้วอ้าว ลิเวอร์พูลยังยังเป็นทีมที่เอาบอกตรงๆถ้าฟอร์มแบบนี้นะนี่คือฟอร์มของทีมที่แม่งแบบสามวันดีสี่วันไข้อะโอเคนั้นน่าอาจจะกลับมาชนะก็ได้แต่เดี๋ยวมึงก็สามารถพร้อมที่จะแพ้ใครได้อีก ถูกไหม เอาตกหล่นตรงไหนหรือใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยกันแล้วกันวันนี้ไม่ไหวแล้ววะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เซ็งเอาตรงๆเซ็งนะเซ็งกับการพ่ายแพ้แมนยูมันเซ็งอยู่แล้วแพ้คาบ้านด้วยยิ่งบ่งบอกอะไรหลายอย่างแล้วบอกตรงๆเราเจอแมนยูเราควรดีกว่านี้เอาพูดเลยด้วยความเคารพแฟนแมนยูนะอย่าโกรธเลยแต่ผมคิดว่า ลิเวอร์พูลควรทำได้ดีกว่านี้ ซึ่งเมื่อคืนไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ต้องยกสามแต้มให้เขาไปแล้วก็ทำใจซะทำใจซะถ้าในโลกโซเชียลมึงจะโดนถล่มยับยังไงก็ตามแต่ทำใจแล้วเปิดใจกว้างๆว่า มึงสมควรโดน เห็นปฏิกิริยาของนักเตะแมนยูหลังจบเกมเป่ากรรมการเป่านกหวีดไหมมึงดีใจกันชิบหาย มันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างไว้ว่าว่าว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับผลการแข่งขันนัดนี้นะคะที่ลิเวอร์พูลแม่งแทบจะไม่แสดงอะไรออกมาให้เห็นเลยว่าเราอยากชนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาจะดีใจไม่แปลกเว้ยยิ่งฟอร์มการเล่นในซีซั่นนี้หรือช่วงหลังๆเนี่ย เขาไม่ดีเขาต้องจมกับความพ่ายแพ้มานักต่อนักนึกจะแพ้ก็แพ้โน่นนี่เพราะฉะนั้นการที่เขามาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้ เขาต้องดีใจเป็นเรื่องปกติแล้วเขาต้องทับถมมึงเป็นเรื่องปกติแล้วมึงสมควรโดนทับถมด้วย เพราะฉะนั้นทำใจครับทำใจแล้วก็ กลับไป refresh ตั้งสติกันใหม่ใครใจบางก็หลบเลี่ยงจากโซเชียลไปก่อน <laughs> นะเออแล้วก็ไปตั้งสติกันเชียร์กันเหมือนเดิมแหละยังไงก็เชียร์กันเหมือนเดิมผมเชื่อว่าแต่ละคนก็คงเชียร์กันเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าณตอนนี้อะไรไม่ดีมันก็ต้องติ ตอนมันดีเราก็ชมกันไปนะตัวบุคคลอ่ะฟานไดมันไม่ดีมันก็ต้องมันก็ต้องตำหนิโมซาร่าไม่ดีก็ต้องตำหนิส่วนอาร์เนอ สล็อต อันไหนเห็นไม่ดีมึงต้องปรับแล้วไงหรือมึงต้องหาทีมที่มึงคิดว่าลงตัวได้แล้วถ้ามึงอยากได้แบบนั้นแบบนี้มึงเลือกเลยมึงลงเลยคนไหนไม่ดีมึง drop แล้วมึงเอาลงแค่นั้นจบปัญหาหน้าตอนเนี้ยแก้ไปทีละนัดทีละนัดทีละเปาะทีละเปาะก่อน เรียกผลการแข่งขันกลับมาให้ได้ก่อนแล้ววิธีการสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนนี้เรื่องสำคัญคือผลการแข่งขันแล้วเพราะไม่งั้นเนี่ยชิบหายบอกเลยชิบหายเหมือนกัน เอา ลุยกันต่อกันแล้วกันนะวันนี้พร่ำพรรณนากันประมาณนี้ตกหล่นตรงไหนหรือใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยได้เลยคอมเมนต์พูดคุยได้เลยแต่ว่าไม่ต้องหยาบคายมากนะ เอาพอหอมปากหอมคอกันแล้วกันอ่ะคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะวันนี้ไปละเดี๋ยวกลางสัปดาห์มาเจอกันใหม่นะมีเกมแชมเปี้ยนลีกไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตเอาเข้าไป ลุยไปเรา คอมเมนต์พูดคุยกันนะไปแล้วอืมสวัสดี